ทางนี้อยู่ในมือพ่อเหมือนเดิม
อ่าสวัสดีครับพี่ภูครับ
สวัสดีครับวันนี้
วันนี้วันนี้พี่ภูจะมาแนะนำการไถจักรยานนะครับเป็นการไถจักรยานเบื้องต้นให้กับน้องพาขวัญนะครับ อ่าพี่ภู แนะนำยังไงครับการไถจักรยานยากไหมครับ อ่าก่อนอื่นเราต้องทำยังไงก่อน อ่าเสร็จแล้วนะครับไถไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ไถไม่ยากภูเขาคิดว่าน้องจะไถได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้ ได้
ได้นะครับ น้องพร้อมหรือยังเนี่ยน้องพร้อมที่จะไถจักรยานหรือยัง พร้อมหรือยังคะ
ที
อ่าขี่แล้ว อ่าเรามาเป็นกำลังใจให้น้องพาขวัญนะครับ น้องไถแล้วนะครับมาทางนี้มาหาพ่อมาหาพ่อ ยกล้อยกล้อ ปึ๊บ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  อ้าวมาหาพ่อเลยลูกมาเลยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นเลย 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 สวัสดีครับพี่ภู
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ภูมาทำอะไรครับนี่
มาเล่นแมคโครกันนะครับ
แมคโครเหรอครับแมคโคร ไอ้ มันมีอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
มันมีสายไฟ
มันมีสายไฟ
สายไฟที่หลุดพังแล้ว
มีมือตักนะครับแล้วก็มีที่ดันดินด้วยนะครับมา ตีนตะขาบด้วยใช่ไหม
ใช่
ตีนตะขาบด้วยนะครับ
กูจะทำกูกูกู
โอ้มีปุ่มควบคุมมีคันโยกควบคุมเยอะแยะเลย
แต่ไม่มี แต่ไม่มี สวิตช์กับ เบรกและที่ขับ มันก็เลยดังแบบนี้ดีจะดีจะดี ไปไป
จึงจึง จึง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 